นี่ครับ ตอนนี้อยู่ที่ม่อนแกะ เขาค้อเพชรบูรณ์ น้ำมะนาว สดชื่น อืม ดี ค่าเข้าหนึ่งร้อยบาท ถนน อืม เนี่ย อืม สุดยอด เดี๋ยวเราไปชมรอบๆกันดีกว่า นี่ครับทุกคนมีแกะด้วย ดูแกะดิ เห็นไหม นี่ แกะ จุบตูด เนี่ย จุ๊ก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  อืม ผมหล่อไหม <laughs> ไป ไปทางนู้นดีกว่ามีปราสาทด้วย อ่า เราดูปราสาทกันนี่ ปราสาท ปราสาท กลับกล้องให้ดู ดูวิวรอบๆก่อน นี่มีชิงโต๊ะชิงช้า นะ สวยไหม นู่นปราสาท ปราสาทอะไรไม่รู้ ไปดู นี่ครับ ปราสาท ปราสาทสวยมาก ไว้ถ่ายรูป นี่เดี๋ยวดูให้ดูวิว รอบๆ เนี่ย อืม นี่มีชิงช้าโล้ด้วยครับผม สวย นู่นครับ มีต้น อะไรไม่รู้ ไปดูใกล้ๆ มันคือต้น แอปเปิลครับผม อืม นี่ครับ ถนน ถนนสายนี้ที่ฉันเดินเข้ามา เดินทำไมไม่ขับรถอะ เดินมันเมื่อย จริงไหมเนี่ย มาครับ เราไปดู สวยครับ กับน้ำมะนาว หวานหวาน เปรี้ยวๆ ชื่นใจ ชุ่มคอ อืม สวย ผมชอบมุมนี้นะ มุมนี้สวยดิ เห็นไหม มีเงินมาซื้อเนี่ย ซื้อที่หมดเลยเนี่ย ซื้อให้หมดเลย ซื้อ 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 รวย อนาคตเผื่อผมรวยไง ผมพูดไปก่อน ผมจะมาซื้อทำรีสอร์ทไว้ให้พวกเพื่อนๆมาเที่ยว ฟรี ถ้าผมรวยนะ <laughs> นี่ครับ <coughs> ก็ บรรยากาศดีครับตอนนี้ เรามากับทริปน้ำไม่อาบ คนดีก็มีครับ คนไม่ดีก็มี ร้อยพ่อพันแม่ครับ จะขับรถจะเบิ้ลจะอะไรก็ มันอยู่ที่คนจิตใต้สำนึกผมก็เบิ้ลนะ เอาความมันมานิดนิดนึงแหมขับรถทั้งที ทำรถมาให้ สะใจครับ ทำมาถูกใจเราครับ ไม่ให้ถูกใจคนอื่น เดี๋ยวเขาเดินทางกลับแล้วครับผมฝากด้วยนะครับ ผม Ford อาร์นะครับผมขายรถนะครับ รถยนต์ Ford ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับผม ในเยี่ยอย่างก็คือได้ว่าผมบังไดมอนด์นะครับ no pain no gain ไม่เจ็บก็ไม่โต ดูแกะกันไหม นั่งข้างแกะกัน โย โย แกะเดินหนี โย แกะ แกะเดินหนีเลยคิดดูเลย <laughs> ไม่เจอกันครับเดินทางปลอดภัยจุดหมายคือบ้านเรา บ๊ายบาย